เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องอนาคตของรูเบนอาโมริมกันต่อหลังจากช่วงนี้สื่อหลายๆเจ้าและก็บ่อนรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษเริ่มจะออกมาคาดการณ์กุนซือคนใหม่ของทีมผีแดงเรากันแทบจะทุกเจ้าแล้วนะครับหลังผลงานของรูเบนอาโมริมยังคงจมดิ่งไม่มีความคืบหน้าในเชิงผลลัพธ์ตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นนี้มาและกับอัปเดตที่เข้ามาล่าสุดจากทางดาวิดแมคโดเนลนักข่าวของเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษครับได้เปิดเผยว่ารูเบนอาโมริมอาจจะเหลือเวลาอีกราวแค่สามเกมต่อจากนี้เท่านั้นเพื่อรักษาตำแหน่งโค้ชของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไว้โดยที่สามเกมจากนี้ครับก็จะเป็นการเปิดบ้านรับมือเชลซีในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยเกมต่อไปก็ออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดและก็กลับมาเปิดบ้านรับมือน้องใหม่อย่างซันเดอร์แลนด์ครับจากนั้นก็จะเป็นช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งในช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยแหละครับก็คาดว่าจะเป็นช่วงที่บอร์ดของสโมสรจะทำการทบทวนอนาคตของรูเบนอาโมริมอย่างจริงจังอีกครั้งหากว่าผลงานของทีมยังไม่ดีขึ้นแถมก็ยังมีโปรแกรมหนักรออยู่ก็คือเยือนลิเวอร์พูลครับนอกจากนี้ครับทางดาวิดแมคดอนเนลก็ยังได้ list รายชื่อกุนซือคนใหม่ที่อาจจะได้เข้ามาสานต่อเก้าอี้ร้อนๆที่ทัพผีแดงของเราไว้ด้วยกันห้ารายนะครับดังนี้เลยคนแรกเป็นโอลิเวอร์กลาสเนอร์จากคริสตัลพาเลสที่สามารถจะสานต่อโปรเจกต์หลังสามที่อาโมริมทำค้างไว้ได้ทันทีครับรายที่สองจะเป็นมาโกซินวาของทางฟูแล่มซึ่งก็เป็นชื่อที่น่าสนใจและก็มาจากโปรตุเกสอีกครั้งคนที่สามครับเป็นทางอันโดนีอิราโอลาของบอร์นมัธซึ่งชื่อนี้ครับแฟนผีนะชื่นชมชื่นชอบกันหลายคนสไตล์เล่นบอลใน pressing และก็มีความดุดันด้วยคนที่สี่ครับวกกลับมาที่มาริซิโอโปเชติโนที่ก็เป็นข่าวกับทีมมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่ได้บรรจบกันสักทีส่วนรายสุดท้ายกับคนที่ห้านะครับก็เป็นแกเรธ เซาเกตอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษที่อาจจะไม่ถูกใจแฟนผีเท่าไหร่แต่ถ้าว่าข้อดีก็คือพี่แกน่ะทำได้หมดครับทั้งแผนหลังสามหลังสี่หรือว่าจะหลังห้าก็ตามมาต่อกันที่ความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทีมนะครับต่อทางเบนจามินเชสโกดาวยิงความหวังใหม่ที่ก็ยังคงงัดฟอร์มเก่งเดิมๆที่ไลป์ซิกออกมาช่วยแมนยูไนเต็ดไม่ได้และก็ยังต้องรอคอยประตูแรกกันต่อไปโดยที่ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับมองว่าเกมรุกของแมนยูไนเต็ดนั้นไม่สามารถจะสร้างโอกาสให้กับเชสโกได้มากพอพร้อมกันนี้ก็ได้ติงเกมรับของทีมว่าเล่นกันได้หละหลวมมากด้วยซึ่งต่อเรื่องนี้ครับริโอได้ให้ความเห็นว่าคนที่ผมเป็นห่วงก็คือเบนจามินเชสโกเขาไม่ได้มีโอกาสมากนักไม่มีใครสร้างโอกาสให้เขาเลยนั่นแหละที่น่ากังวลกองหน้าคนใหม่ย้ายเข้ามายังสโมสรได้โอกาสลงสนามคุณก็ต้องคิดว่าจะสร้างโอกาสให้กับเขายังไงจะต้องทำอย่างไรให้เขาไปอยู่ในตำแหน่งที่จบสกอร์ได้ซึ่งเขาเองก็ต้องคิดเรื่องการหาพื้นที่เพื่อจบสกอร์เหมือนกันแหละนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าต้องถูกมองอย่างจริงจังและก็ต้องถูกแก้ไขด้วยด่วนผมไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะออกมายังไงหากว่ามันไม่มีการแก้ไข ในเกมล่าสุดกับแมนซิตี้เนี่ยผมคิดว่าเรากดดันคู่แข่งได้ดีนะ และบางครั้งก็ครองบอลได้ดีด้วย พาบอลขึ้นไปถึงพื้นที่สุดท้ายได้ แต่กลับไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลยสักนิด หากว่าไม่มีบรูโน่ เฟร์นันเดส คุณก็ต้องถามตัวเองแล้วว่าใครจะสร้างสรรค์เกมให้ได้ หากจะพูดถึงเอมเบอโมแต่มันก็ไม่ได้มีลูกล่อลูกชนอะไรอย่างจริงจังขนาดนั้น ในแง่ของเกมรับผมว่ามันน่ากังวลที่สุดเลยนะ ผมเคยชมแนวรับของเรา และบางครั้งเราก็เล่นเกมรับกันได้ดีในซีซั่นนี้ แต่เกมล่าสุดกับแมนซิตี้ทุกอย่างมันดูง่ายเกินไปเสียหมด มาต่อกันที่ความเห็นของพอล สโคลตำนานแดนกลางของทีมครับ กับการออกมายอมรับว่าระบบการเล่นของรูเบน อาโมริมนั้นโค้ชทีมคู่ต่อสู้ทุกทีมรู้หมดแล้วว่าจะเล่นกันแบบไหน โดยที่ไม่ต้องเห็นรายชื่อนักเตะก่อนแข่งเลยก็ได้ ว่าจะเอาใครลงเล่นจะเล่นแบบไหน อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้เขาก็คิดว่าต่อให้อาโมริมเนี่ยเปลี่ยนแผนมาใช้หลังสี่ก็คงไม่ได้มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าส่วนตัวเขาเองก็มองว่านักเตะบางตำแหน่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นตัวหลักก็ยังคงไม่ดีพอกับทีมเลย ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับพอล สโคได้ให้ความเห็นว่า สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วจะเริ่มตรงไหนก่อนดีล่ะ เราพูดถึงปรัชญาการเล่นของทางอาโมริมว่าสไตล์การเล่นวิธีการที่เขาต้องการจะเล่น แต่ในพรีเมียร์ลีกและก็ทั่วโลกเต็มไปด้วยโค้ชที่มีความฉลาดมากๆ พวกเขาสามารถอ่านเกมออกได้ง่ายๆเลยล่ะ พวกเขารู้แน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นยังไง ตั้งแต่เริ่มเกมด้วย ระหว่างเกมและก็ท้ายเกมด้วย เมื่อก่อนถ้าเป็นตอนรายชื่อออกมาที่จะเป็นก่อนเกมประมาณหนึ่งชั่วโมง ทุกคนจะมองรายชื่อนักเตะแล้วผู้จัดการทีมก็จะบอกประมาณว่า สงสัยวันนี้พวกเขาจะเล่นยังไงนะ จะเป็นกองหลังห้าคนหรือว่าสี่คน แต่กับอโมริมแล้วทุกคนรู้หมด มันชัดเจนเกินไป แผนการเล่นของเขานะทำให้ทีมอื่นวางแผนรับมือได้ง่าย เพราะว่าโค้ชทีมอื่นก็มีความฉลาดเหมือนกัน แต่จะว่าไปนะเราจะไปโทษระบบทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะว่าปัญหาคือผู้เล่นไม่ถึงระดับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการด้วยแหละ พวกเขาไม่มีความดุดันพอไม่เร็วพอ แดนกลางก็เล่นกันเหมือนไม่มีแรงวิ่ง ตอนนี้ทีมกำลังเล่นกลางสองคน โดยมีบรูโน่ เฟร์นันเดสอยู่ในนั้น ซึ่งเขานะตอนนี้เนี่ยไม่มีพลังงานมากพอจะวิ่งไปทั่วสนามอีกแล้ว ผมไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าหากรูเบน อโมริมเปลี่ยนมาใช้ระบบ สี่ สาม สาม ผลลัพธ์จะดีขึ้นหรือเปล่า เพราะผมคิดว่านักเตะเองก็ยังไม่เก่งพออยู่ดีในบางตำแหน่ง มาต่อกันที่ความเห็นของลีชาร์ปอดีตปีกคนดังของทีมยุค เก้าสิบ ครับ โดยชาร์ปได้ให้ความเห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นควรจะเก็บรูเบน อโมริมไว้ก่อน อย่างน้อยก็ถึงสักช่วงคริสต์มาส เพราะว่าสโมสรเนี่ยก็ได้ลงทุนกับเขาไปแล้วด้วยเงินจำนวนมาก และตอนนี้ระบบของอโมริมก็ถูกลงลึกเข้าไปในตัวนักเตะหลายๆคนแล้ว ถึงแม้มันจะยังไม่เห็นผลมากนักก็ตาม แต่เขาเองก็คิดว่าถ้าถึงคริสต์มาสหากว่าผลงานของทีมยังไม่ดีขึ้นก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับโดยต่อเรื่องนี้ลีชาร์ปได้ให้ความเห็นว่า ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะ เพราะว่าสโมสรได้ให้เงินกับเขาไปใช้จ่ายเยอะมากๆในซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็ตลาดมกราคม เขาเลือกใช้ระบบการเล่นแบบนี้ และก็ปล่อยนักเตะบางส่วนออกไปแล้วด้วย ซึ่งบางคนก็นับว่าเป็นส่วนเกินของทีม แต่บางคนก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ดีเลยล่ะ แต่ถ้ามีผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นอีก และก็เริ่มเปลี่ยนผู้เล่นใหม่อีกครั้ง ดังนั้นผมจึงคิดว่าแมนยูไนเต็ดควรจะให้เวลาอาโมริมอย่างน้อยจนถึงคริสต์มาสซึ่งตอนนี้มันมาถึงจุดที่เขาลงลึกไปแล้ว และการเปลี่ยนแปลงนักเตะในเดือนมกราคมก็ทำได้ยากด้วย คุณต้องให้เวลาเขาบ้าง คริสต์มาสก็น่าจะยังไม่สายเกินไป แต่หากว่ามันไม่ดีขึ้นก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ หลังจากนั้นครับลีชาร์ปก็เสริมต่อถึงประเด็นของบรูโน่ ฟ r นันเดสที่ถือว่าเป็นข้อถกเถียงเลยช่วงเวลานี้ครับ ที่เขานะควรจะขยับขึ้นมาเล่นเบอร์สิบดีกว่าหรือเปล่า ซึ่งทางลีชาร์ปนะก็ได้แต่เสียดายคุณภาพของบรูโน่ที่ต้องมาเล่นแผนนี้ และกำลังอยู่ในทีมแมนยูไนเต็ดช่วงย่ำแย่ด้วยครับ ทั้งที่เขาควรจะได้รับเครดิตมากกว่านี้ หากว่าอยู่กับทีมอย่างบาร์เซโลนาหรือว่าจะเป็นเรอัลมาดริดด้วยต่อเรื่องนี้ครับลีชาร์ปได้ให้ความเห็นต่อว่า หากว่ารูเบนอาโมริมใช้ระบบ สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง เขาจะดึงศักยภาพของบรูโน่ เฟร์นันเดสออกมาได้อย่างเต็มที่ และผมไม่คิดว่าระบบปัจจุบันจะเหมาะกับเขาเลย เพราะคุณก็ทราบดีว่าบรูโน่นะเป็นนักเตะที่ดีสุดของแมนยูไนเต็ดตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมา หากว่าเขาย้ายไปอยู่กับทีมอย่างเรอัลมาดริดหรือว่าจะเป็นบาร์เซโลนาเขาจะเป็นสตาร์ที่นั่นอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เขากำลังเล่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก และก็อาจจะไม่ได้รับเครดิตอย่างเต็มที่ตามที่ควรจะได้ ต้องบอกว่าผมดีใจนะที่บรูโน่ยังอยู่กับสโมสรต่อ เพราะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีข่าวมากมายว่าเขาอาจจะถูกขายไปยังซาอุดิอาระเบีย แต่ผมก็คิดว่าแฟนๆก็รักเขา และเขาก็แสดงเห็นถึงความภักดีด้วยการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป แต่กับสถานการณ์ในตอนนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นด้านของสโมสรหรือว่าตำแหน่งการเล่นของเขา ผมคิดว่าเขาเองก็ต้องคิดหนักบ้างละ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ